ใส่กางเกงขาสั้นได้สบาย อากาศดีธรรมดา มันชุลมุนเพราะว่ามันเป็นงาน private งานเจ้าภาพ จัดกัน มันมีหลายอันที่มันก็ได้แย่งกัน สวัสดีค่ะเข้าจอเข้าใจมาค่ะ ผู้เขียวอยู่ไก่ผู้มันหนาวผู้เขียวมันบ่ได้อยู่ไก่ผู้ปะเนี่ย ปีนี้อุดรไม่หนาวนะ ไปลาวก็ธรรมดาอยู่ขนาดอยู่ไกลน้ำโขงก็คือบ่ปะเนี่ย หรือว่ามันยังไม่ถึงเวลาธันวาหรือเปล่า อ่าละ เมียเด้ มุนโอยปุ้ย เลิกทะเลาะกันพอแล้ว สวัสดีค่ะได้รับกาแฟแล้วค่ะแม่อุ้มขอบคุณค่ะพี่แอปเปิลขอบคุณนะคะ จิ้มได้เลยแล้วก็ยืนยันตะกร้ามาให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ให้อยู่ในกล่อง ลังกล่องใหญ่ๆ เพราะอะไร เขาดื้อ เพราะตุ้มจะซ่อมเครื่องซักผ้า มันขาดอีหรือเปล่า หรือว่าหน้าปัดมันพัง ตัวน่ะ มอเตอร์มันพังป่ะ มอเตอร์พังก็จบไปซักนี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เอาไว้ไปได้แล้วถ้าบ้านแบบเขาไม่ค่อยได้อยู่แต่เครื่องใช้ไฟฟ้าพังเบิดเลยมีหนูมีอย่าง สวัสดีนะคะอาตื่นได้แล้วทุกคนเจ็ดโมงครึ่งแล้วตื่นเร็ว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  ตื่นมากินกาแฟกันเร็ว สวัสดีค่ะพี่วิไลพรสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ บ่คือมันบ่
เฮ็ดอิหยัง คือวุ่นวายแท้
ได้หันบ่มีผ่ามันบ่
อยู่ไส
กล้องน่ะ
นี่
คือเป็นยูยากแท้นอน นอนเลยออกมาแล้วก็ซนมีไม่ต้องเอามันออกมามี บ่ต้องอยากเอาลูกออกมาเข้าใจป่ะ ลูกมึงดื้อครับ นมอยู่มีเริ่มยุบแล้ว สวัสดีค่ะคุณลวงทิพย์ เดี๋ยวก็อ่อนแรงเดี๋ยวก็เบิดแรงเพราะว่ากระโดดกระโดดแล้วขึ้นสู้แรงไม่ไหว น้องยู่ตื่นไปแม่ตื่นมาเข้าน้ำแป๊บนึงหลับต่อยละ นอนแล้วค่ะ คงจะเหนื่อยเดินทางพักผ่อน สวัสดีเจ๊หนิงส้มตำค่ะสวัสดีค่ะ แต่ว่าคงเหนื่อยก็เลยแบบ นอนต่อดีกว่า พักผ่อนหลายวันค่ะ มันก็ไม่ได้ไกลได้ล่าบ่ได้บ่ได้คือต่างจังหวัดไกลๆแถวภาคเหนือภาคใต้ดอกแต่ว่า มัน มันนอนหน่อยกันซื่อๆนอนน้อย กว่าที่เราจะไปก็นอนน้อยแล้วไปลาวก็แบบไปหลั่นล้ากันจนถึงตีสามเนาะไปหากินหาเที่ยวกัน ก็มานอนแล้วก็ตื่น เก้าโมงมาออกมา กินข้าวมาด่านมาอย่างสินะ นอนตีสี่กันเนาะ บางคนตีห้า ย่างหลั่นล้ากันเบิดขึ้น สถานที่กินเที่ยวของเขาได้ทั้งคืนน่ะ นี่ก็พากันไปหลั่นล้าจนตีสามอ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอจอเข้าใจมาแล้ว ไม่ต้องอยู่ในนั้นแหละ สมน้ำหน้าโดนขัง สวัสดีแม่วันค่ะสวัสดีนะคะ คิดถึงเหมือนกันนะคะคิดถึงเหมือนกัน มาร์กหน้าค่ะเพราะว่าสิวขึ้นแห้งพี่น้องน้ำอยู่นี่บ่ได้เลยน้องยู่ก็ขึ้นหลายว่าแต่มาบ้านคิดจะไหนน้ำที่ใสสะอาดวะต้องติดเครื่องกรองบ่ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องหยุดยาวไปเที่ยวไหนไม่ได้เที่ยวค่ะเพราะว่าเมื่อพรุ่งนี้พี่อุ้มพากลับแล้ว วันนี้ก็พักผ่อนเต็มๆ พี่นันสวัสดีค่ะ ทะเลาะกันมา เกี่ยวข้าวแล้วแม่อุ้มโอ้ยรถติดลมมาเกี่ยวมาได้ โอ้ย เป็นยังเอาเจ้าวะ ทะเลาะยังกันไผกับไผ ใครกับใคร ใครกับใครทะเลาะกัน อ่ะพี่โมโมมาขายของใส่ยายมาเนี่ยเอาออกมาตัวหนึ่งใคร ใครอีก ใครทะเลาะกัน มาเป็นอะไรขายอะไรขายกาแฟ
ไปนี่นี่ไป ไปไม่เพื่อหรอก เออไปไป
ขายอะไรครับขายกาแฟเออขายอะไร ขายกาแฟครับเออครับอย่ามาอย่ามา จนจนมันดื้อเกินเกินประมาณอย่าไปอย่างก็พากันดื้อ ทำไมถึงดื้อทำไมถึงเชื่อทำไมถึงตอนแบบโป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  เป็นอะไรเป็นอะไร หืม ขายของไม่ต้องไปเล่นกับเพื่อนเออมีจัดการใครดื้อจัดการ ลงไปแม่มีจัดการเอาเนี่ย สุโมน่ารักมาก นะฮักยุตะขีดื้อค่ะ ดื้อแม่งเบิดทั้งสี่ตัวเลย ดื้อคักดื้อกว่ายุมีกว่ายุฟ้าคักเนี่ยบ้าเอามาเบาน้ำหนี จะมาเบาน้ำ มึงไงอยู่เองไอ้อ้วนซื้อมาแล้วรับผิดชอบนั่งนั่งขโมยได้หัน ขังแต่ของนั่น เอามาขังหมาพะนั้นแล้วเบิ่งหมาไปอยู่ โมครับแม่แซมเรียกแม่แซมเรียก แม่แซมครับโมอยู่อุดรนะครับอยู่กูแก้วนะครับแม่แซมครับ ไปยากกับประตูละ
เขามีวิธีหนึ่งให้มันข้างนอก
ทั้งนอกเลย
ปิดประตูนี้ไว้
เออ ก็ยีไปขากันอยู่ทั้งนอกเลย
ไป ไปถ้าลูกอยู่ข้างนอก
อ่ะมาเอาไอ้โม่พร้อมอ่ะ ไอ้โม่ไป แล้วก็คล้องกุญแจกุญแจน่ะล็อกดีดี มันก็เปิดขึ้นมาได้คือเก่า น้ำทาบ่เอาไปให้มันน่ะเอาเนื้อกินเอาน้ำมาทาไป กุญแจใส่ไปเนี่ย ไปกินนมกินนมเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ Good morning ค่ะมามี
มากินมามาเริ่มมามาเริ่มไป ไปไป
ซูโม่ขึ้นมาหายายเสียงเรียบร้อยหมดเออสุแมนเมื่อวานตามไปดู อยู่ดีนึกเห็นน้องแล้วไปพาไปสระผม กลับมาจากลาวแล้วก็ไม่ได้สระผมนะ <laughs> พาสระผมแล้วแม่ไปซื้อ ไอ้นั่นแม่ไปซื้อของที่ยูดี ไปซื้อกับเขายูยูดีค่ะ แล้วก็กลับ นางสระผมที่ตรงนั้นแล้วก็ กลับมาถึงบ้าน เกือบทุ่มหนึ่งอ่ะ ยังไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรนะ แต่ไม่ได้ไลฟ์เพลียจริงๆมาหอดกะ กินข้าวอาบน้ำนอนเลย แยกใหญ่เลยเมื่อยไหล บ่เป็นเมื่อยอย่างนี้มันบ่ได้นอน มันหลั่นล้าเนาะเที่ยวเล่นเนาะ ขอบคุณนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่เนี่ยมันตันพ่อเจ้าได้จอมองสายสายยางฟักบัวบ่ฟักบัวก็เป็นตันๆไม่กิน จะไม่ได้แกะสายบัวเบิ่งมันบ่ฟักบัว
อืม
เออนั่นแหละคอยว่าตันอยู่สายฟักบัวอีกแล้วบ่ออกได้น้ำอ่ะออกหน่อยๆ ทุกหู้เลย
อืม
แล้วมีกลิ่นด้วยค่อยว่าซื้อฝักบัวใหม่ไหม
อืม
น่าจะตันทั้งสองอัน ชีวิตพี่น้องน้ำอยู่นี่มันเป็นตะกอนไหม คอยต้องแก้ปัญหาน้ำ แต่อยู่หอยวนบ้านหลังพูดมันก็บ่เป็นพอมันก็เป็นแต่เฮือนเท่านี่หลังนี้ อาบแล้วสิวเห่อเลยค่ะอาบแล้วคันมาก ท่อพักน้ำหรือเปล่า หรือยังไง แต่ว่ายุบแล้วค่อยค่อยมาก เมื่อวานนี้ค่อยเอาสบู่อุ้มรักมา เออยุบลงหล่นออกตรงนี้ตรงนี้ มาวันแรกก่อนจะไปลาวอ่ะโอ้มาอาบวันแรก น้ำเย็นจัด ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาได้เลยนะคะผู้ใด ผู้ใดเอาลงตะกร้าไว้แล้ว รีบจิ้มเลยนะคะเดี๋ยวจะจัดโปรใหม่ยังไม่อุ้มเข้ากรุงเทพก่อนยังไม่ได้เข้าโรงงานเลย ให้เข้าโรงงานก่อนนะคะ ตรงบ้านหลังใหม่ค่ะติดแน่นอน หลังนี้ไม่คุ้ม เราติดมาปุ๊บมันก็ไม่ได้อยู่ ก็ที่ไปโฮมญี่ปุ่นบางทีก็ที่กลายเป็นว่าเอาของมาเก็บเป็นส่วนหลายหลังนั้นไม่ให้เก็บของนะคะอย่าซ่อล่อเอาของไปทั้งหมด คอยสิดาผู้ใดเอาของไปเก็บญี่ปุ่น เพอเผอชุดอ่ะ อาจจะมาทำเก็บที่บ้านหลังนี้บ้างก็ได้ มาทำห้อยเก็บดีๆไม่เก็บห้องชุดแล้วห้องชุดเอาไว้รับแขกดีกว่า จะวางสั่นบ่เถา เริ่มบ่ไหวเริ่มเป็นห้องเก็บของแล้วไหม จะรู้สึกบ่ อยู่ตรงนั้นรับแขกได้ตั้งหลายเด้อเจ้าบ่าบ่ ทำห้องให้โล่งไว้แบบจัดสวยๆไว้ไลฟ์สดไว้รับแขก หรือไว้ทำงานดีกว่า เพราะบ้านหลังเก่านี้จะเอาไว้เก็บของ ชั้นล่างนี่คือจะใส่ชุดคุณยูทั้งหมด ทำยังไงหนูจะไม่เข้าก็แค่นั้นนะ แม่น เฮ็ดจังไหนมันได้ที่บ่เขาคือพ่อ ถ้าสมมติว่าเขาเอาชุดมาห้อยไว้พี่ทั้งหมดอ่ะ เขาคือเก่าเลยเนาะ มันโล่งไง สวัสดีค่ะน้องแคทสวัสดีค่ะ ตะกร้ากาแฟอยู่ตะกร้าที่หนึ่งนะคะปักหมุดอยู่สามกระสอบตอนนี้ห้าใบแดงนะคะจากสามร้อยเก้าสิบนะกาแฟ กระสอบละสามร้อยเก้าสิบตอนนี้จัดโปรอยู่ที่สามกระสอบแบบนี้ห้าร้อยนะคะ คุ้มนะคะ แล้ว อาจจะไม่ได้จัดโปรแบบนี้อีกอาจจะมาเป็นพารา สามหนึ่งศูนย์สองกระสอบอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบ พาราอื่นไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้พารามีตะกร้าเดียวค่ะมีตะกร้าเดียวยืนยันตะกร้ามาเลยตะกร้าที่สองก็คือมาร์กนะคะมาร์กใครหมดจิ้มได้เลย จากสี่ร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยเก้าสิบเองนะ เอาของในครัวออก บ่มีหนู เสื้อผ้ามามันกับมาคือเรา มันมามันกัดเขาในเราเนี่ย รองเท้าอยู่นี่ก็หลายเต็มตู้ เอาไว้นี่บ่เอาไปทั้งสิ้น ไม่มีกลิ่นกับข้าวจะไม่มีหนูอืม ใช่ค่ะ ว่างลูกเหม็นลูกอย่างไว้นะ ใช่บ้านหลังนั้นจะไม่ให้เอาของไปใดๆทั้งสิ้น จะมีแต่เสื้อผ้าที่จำเป็น แล้วก็ของสวยงามเท่านั้นใครลิอาจเอาไปของไปให้รกนะ จะได้กลับมาอยู่บ้านหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกท่านใดก็แล้วแต่ ใช่ใส่กล่องพลาสติกไว้หมดเลย ชุดก็ จะเอามาเก็บที่นี่เพราะห้องนั้นอาจจะทำเป็นห้องรับแขกแขกนอนได้เลยนะ มันกว้างเป็นห้องนอนได้เป็น เป็นบ้านเป็นหลังอ่ะ คือ ห้องถ้าไม่ทำห้องน้ำในตัวเข้าอีกอันหนึ่งอ่ะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นห้องนอนใหญ่เป็นห้องรับแขกห้องสันทนาการได้หมดเลยเสียดายห้องไหมไปดูแล้วมันรกไม่เอาแล้วจะเปลี่ยนให้หมดเลยถ้ามีโอกาสได้กลับมาอยู่บ้านนะ สักครึ่งเดือนอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะแม่น้องยูสวัสดีค่ะพี่เจมส์รัตน์สวัสดีนะคะสวัสดีน้องจิ๋วค่ะสวัสดีค่ะ มามาร์กหน้ากันค่ะกินกาแฟด้วยมาร์กหน้าไปด้วยนะคะ ไว้รับแขก ออฟฟิศก็จะเคลียร์ออกดีๆ ทำให้มันดีๆไว้ทำงานนั่นแหละห้องเล็กอ่ะ ไว้รับแขกไว้ทำงานด้วยไว้คุยงานด้วย แต่นี่โอ้ยหมุนอุ้ยปุ้ยไปหมดเลย คนไม่ได้อยู่ ที่กรุงเทพก็จะ เอาไว้แบบมันก็เราอยู่สองที่อะเนาะ คือเป็นคนหลายที่ค่ะแต่สัว สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ อย่างไรคือดังแปะๆครับ มองได้ดัง ไฟป่ะ ขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาเลยค่ะยืนยันตะกร้ามาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยสวัสดีสามร้อยท่านสามร้อยคนแล้วแล้วแล้วเข้าจอเข้าใจหน่อยแล้ว เปิดการมองเห็นให้หน่อยขอบคุณนะคะ ตะกร้าหมายเลขหนึ่งคือกาแฟค่ะหมายเลขสองคือมาร์คหมายเลขสามคือสบู่นะคะสบู่ล้างหน้าใสสิวหาย หมักเอาไว้เมื่อคืนสิวแห้งแล้ว หมักสักห้านาทีนะถ้าใครเป็นสิวสบู่ ไม่ต้องกลัวหน้าแห้งเพราะเขาจะปรับสมดุลให้เราเอง รอนะคะแม่อุ้มใช้อยู่สกินแคร์ น้องอยู่กำลังทดลองใช้สิวเห่อช่วงเดือนที่แล้วขึ้นมาเต็มเลยน้องอยู่ ไม่รู้แพ้อะไร เขาก็จะจิ้มมาใช้มั่วซั่วเอาจริงๆยูกิเป็นคนที่ชอบจิ้มเวลาดูต่อๆ เขาจะชอบจิ้มแล้วก็หาอะไรมาใช้แล้วมันก็ขึ้น เพราะตัวเองฮอร์โมน เปลี่ยนแปลงบ่อย ก็จะทำให้แพ้ได้ง่ายๆในวัยเท่านี้สิวกำลังขึ้นกำลังแพ้ กินยาปรับฮอร์โมนก็ดีขึ้นแต่พอไม่ปรับก็เป็นอีกแล้วกาแฟสามห่อ ห้าใบแดงค่ะห้าร้อย ปกติแล้วหนึ่งห่อหนึ่งห่อแบบนี้สามเก้าศูนย์นะคะสามร้อยเก้าสิบแต่ตอนนี้เราจัดโปรอยู่ที่สามห่อแบบนี้ห้าร้อยบาทนะคะกินได้หนึ่งเดือนนะถ้าหนึ่งซองแบบนี้ หนึ่งกระสอบหนึ่งห่อแบบนี้มีสิบซองน้อยแต่ว่าถ้าใครอยากเอาน้ำหนักลงเร็วๆอยากเอาอยากให้หุ่นบางลงเร็วๆสองซอง <coughs> ก็จะหกกระสอบหกตะกร้าหกสองตะกร้าเลยถ้าใครจะกินหนึ่งเดือนวันละสองซองอ่ะหกห่อแบบนี้นะคะ คือจามเนาะบาดเนี่ยอากาศก็จะจาม